ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลย บอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมา คาดเดานะครับมืดนะฮะสองตัวนะครับผมได้ทำคลิปแสงนะสองตัวไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็ถึงคราวของมืดกันบ้างแหละนะครับก็สำหรับมืดนะจะมาวันไหนนะฮะ ในมุมผมนะถ้าเกิดว่าแสงเนี่ยมาเมื่อไหร่นะครับแล้วจบตู้แสงปุ๊บผมคิดว่าตู้มืดต่อเลยนะฮะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับที่ผมสังเกตตามรอบนะแสงออกปุ๊บมืดต่อเข้าเลยนะครับอีกเจ็ดวันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเวลาในการคาดเดาก็คือเราต้องคาดเดาแสงให้ถูกก่อนนะครับแล้วมืดเราก็จะถูกเลยนะครับเพราะว่าแสงไปมืดมาก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับแต่เนื้อหาหลักของเรานะครับสำหรับมืดนะไม่ได้มาคาดเดาเรื่องเวลาสักเท่าไหร่นะครับมาคาดเดาเรื่องตัวละครกันดีกว่านะครับเพราะว่าตู้มืดเนี่ยมันเป็นตู้ที่แบบช่วงมาช่วงปลายเดือนนะครับแล้วช่วงปลายเดือนเนี่ยจะค่อนข้างคาบนะคาบคาบแบบคาบไปเดือนถัดไปก็คือคาบเกี่ยวกับโคราโบ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะลังเลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามืดมาแล้วตั๋วกาชาน้อยเนี่ย จะข้ามมืดเพื่อไปเปิด โคราโบดีไหมอ่าเพราะว่ามันค่อนข้างคาบเกี่ยวกันมากเลยมืดอ่าอีกไม่กี่วันเองตู้มืดหมดก็จะเป็นโคราโบเดือนมิถุนายนนะฮะซึ่งเราไม่รู้เลยว่าโคราโบรอบหน้าเนี่ยจะเก่งขนาดไหนหรือว่าจะเป็นโคราโบดังขนาดไหนเฮ้ยเราอาจจะอยากสะสมไหมนะครับต้องเตรียมตั๋วกาชาไว้เปิดหรือเปล่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาคาดเดามืดสองตัวที่จะเข้ามากันดีกว่านะครับว่าจะเป็นมืดอะไรนะฮะอย่างคลิปแสงเลยนะครับที่ผมได้ทำคลิปอ่าคาดเดาไปนะฮะมืดก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าในอ่าไลฟ์ของเพจทางการนะครับเขาก็ได้อ่ะ spoil มานะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมี Brown นะอ่า Brown สองตัวมาในแสงมืดนะฮะผมก็เดา Brown แสงตัวหนึ่ง Brown มืดหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่ะ Brown มืดก็ต้องมีเหมือนกันหนึ่งตัวและอีกหนึ่งตัวจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนั่นเองนะฮะไปลุยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านตัวมืดนะสองตัวนะครับอ่าที่จะมากันนะฮะ อ่าถ้าถามผมนะอย่างอ่า Ranger ธาตุมืดเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเป็น Ranger ธาตุแสงเนี่ยจะคาดคาดเดาค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ตัวมืดเนี่ยผมว่าคาดเดาง่ายนะถ้าพูดถึงตัว Brown นะครับเพราะว่าฝั่งมืดเนี่ย Brown มีน้อยจริงๆนะครับถ้านับนะ Brown สุโคโยมินะครับหนึ่งตัวนะครับ Brown ตัวที่สองนะฮะที่เพิ่งมาคือ Brown ยมทูตนะฮะแล้ว Brown ตัวที่สามที่เพิ่งจะมาก็คือตัว Brown ทหารเสือนั่นเองนะฮะอ่าที่จะมาเนี่ยมีแค่สามตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาถามผมเรื่อง Brown นะ เออในในตู้เนี่ยตู้มืดที่จะมาเนี่ย Brown หนึ่งตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นทางด้านตัว Brown ยมทูตผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะว่า Brown ยมทูตเนี่ย น่าจะมานะฮะไม่น่าพลิกล็อกเป็น Brown ซึโคโยมินะครับถ้าออกเป็น Brown ซึโคโยมิเนี่ยถือว่าแกงผู้เล่นมากเลยนะเพราะว่า Brown ซึโคโยมิเนี่ยเป็นตัวละครที่ อ่ามันจะมีพวกแพ็กเกจแสงมืดอะที่คนกลับมาเล่นเนี่ยสามารถเปิดหากันได้นะครับแล้วก็แพ็กเกจ comeback เนี่ยก็จะน่าจะมีนะครับให้เปิดหากันซึ่งไม่น่ามาให้เปิดหาแบบนี้นะครับถ้ามาให้เปิดหาแบบเนี้ยผมมองว่าแกงผู้เล่นมากนะครับแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีคนเปิดอะเพราะว่าตัวละครสโคโยมิเนี่ยค่อนข้างเก่านะครับร่างเก้าดาวก็ไม่มีนะครับไม่น่าจะมาให้เปิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าถามในมุมผมนะ Ranger Ranger Brown นะครับธาตุมืดหนึ่งตัวที่จะมานะ Brown ยมทูตผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้า Brown ยมทูตมาเนี่ยถามว่าน่าเปิดไหมผมมองว่ายังไงก็น่าเปิดสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับเพราะว่า Brown ยมทูตเนี่ยใบดุนะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบเอาไปยืนชนได้อยู่เหมือนกันนะครับแบบวิ่งไวไปกินตำแหน่งนะครับแล้วก็ปล่อยทางด้าน summon ปีศาจเนี่ยที่มีความปั่นป่วนเนี่ยเพื่ออาทำให้ตัว summon เนี่ยไปกินพื้นที่ทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นจริงๆนะ Brown ยมทูตเนี่ยใครไม่มีถือว่าลำบากแนะนำว่าถ้ามาอยากให้เปิดหากันนะครับอ่ะส่วนตัวละครที่จะมาคู่กับ Brown ยมทูตเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวอะไรนะฮะอ่ะ เบื้องต้นนะ Brown ตัวนี้ตัดไปเลยเพราะว่าอยู่ในเดือนนี้ไม่น่ามาอยู่แล้วนะครับ Brown ผู้กันก็ไม่ผมตัดยังใหม่อยู่นะครับ มูลหุ่นไลกาเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสแต่ผมคิดว่ายังไม่ใช่นะฮะส่วนพิชเชอร์อ่าที่ตอนแรกผมคิดว่าจะมาไม่ใช่นะเพราะว่าพิชเชอร์เนี่ยไปอยู่ในแพ็กเกจไปแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นนะ ตัวละครที่ผมคิดว่าน่าจะมาจับคู่กับราวยมทูตนะอ่าสล็อตอะไรพวกนี้ตัดไปเลยโยมิผมคิดว่าตัดนะฮะเจมตัด ตัวที่คิดว่าจะมาคู่กับราวยมทูตเนี่ยถ้าถามในมุมผมนะผมให้เป็น แซลลี่นาฬิกาปู่คู่กับ Brown ยมทูตถ้าถามผมนะเออในรอบคลิปแสงเนี่ยที่ผมทำคลิปอ่า คาดเดาไปเนี่ยผมเดาเป็น บาวร็อกคู่กับบอสผู้กำกับเนาะเป็นไหวพริบแสงสองตัวนะครับส่วนธาตุมืดเนี่ยผมให้เป็น อ่าพลังมืดสองตัวนั่นก็จะเป็นพลังนี่ครับพลังยมทูตอ่ายมทูตสายพลังกับแซลลี่นาฬิกาปู่นะครับสายพลังเป็นพลังมืดสองตัวกับไหวพริบ อ่ะไหวพริบแสงสองตัวนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะไม่ใช่นาฬิกาปู่ไหมผมคิดว่ามีโอกาสอาจจะเป็นไวซูชิก็ได้แต่ผมคิดละผมให้ แสงนะในคลิปที่แล้วผมให้แสงเป็นไหวพริบสองตัวก็คือบาวร็อกคู่กับผู้บอสผู้กำกับนะฮะส่วนในคลิปนี้นะครับมืดสองตัวที่ผมคิดว่าจะมาเนี่ยจะเป็นบราวยมทูตนะครับคู่กับแซลลี่นาฬิกาปู่ครับสองตัวนี้เลยเป็นพลังมืดสองตัวคู่กันอันนี้คือผมคาดเดานะคิดว่าเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะฮะแต่ผมเดาไปก่อนนะครับเพราะว่าผมเล่นมาปีกว่าๆแล้วนะครับปีหลายเดือนอยู่เหมือนกันประมาณ สี่ห้า เดือนนะที่ผมเล่น LINE Rangers มาก็คิดว่าเฮ้ย น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับสำหรับธาตุมืดสองตัวที่ผมคิดว่าจะมานะครับสรุปอีกทีนึงนะฮะผมคิดว่าเป็นบราวยมทูตคู่กับแซลลี่นาฬิกาปู่นะครับเป็นพลังมืดสองตัวคู่กันนะฮะแล้วก็น่าจะมีคนถามมาว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันใกล้ collabo แบบเนี้ย ผมจะเปิดหาดีไหมนะครับเอาเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าถ้าคนมีตั๋วกาชาน้อยจริงๆเนี่ยอาจจะข้ามได้นะครับเพื่อไปเปิด collabo นะครับเพราะว่า ไอ ดี ตั๋วกาชาน้อยหรือ ไอ ดี เริ่มใหม่เนี่ยของไม่มีอ่ะเราก็ต้องไปเน้น collabo อยู่แล้วเพราะว่า collabo เนี่ยจะปั้นง่ายของหมดไม่เยอะนะครับส่วน แสงมืดเนี่ย ถ้าถามในมุมผมนะ จะปั้นยากหน่อยแต่ถ้าปั้นเนี่ยเล่นได้นานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั๋วกาชาน้อยข้ามได้แต่ถ้าตั๋วกาชาเยอะหรือว่าอยากได้จากใจเนี่ยอย่าข้ามนะถ้าเกิดว่าออกเป็นยมทูตคู่กับนาฬิกาปู่เนี่ย ตึงทั้งคู่นะครับห้ามข้ามนะโอเคนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ